ตาอินกับตานา หาปลาเอามากินกัน ได้ปลาทุกวัน รักกันก็ปันกันไป หาปลามานมนานหาปลามาบานตะไทย จนแม้ใครใครรู้น้ำใจไมตรีปรีดา แต่แล้ววันหนึ่งเพราะมาถึงทำมึงถึงมา เมื่อน้ำไหลมาท่วมหลังคาบ่อปลาหายไป ตาอินกับตานา สองตาจะทำยังไง ขยะลอยฟองไป ไม่มีอะไรจะกิน
นี่แน่ตานาเพื่อนยากตอนนี้ลำบากหนักหนา แถวบ้านเรานี้ไม่มีปลา ก็น้ำท่วมพาขยะมามากมาย
เอาอย่างนี้ตายินเพื่อนรัก เราลองแยกกันหาดูไหม ลองไปหาปลาตามที่เราชอบใจหาได้ค่อยมาแบ่งกันกิน
เอ่อหรือจะกินเจดีเพื่อน
ปลา
ฝ่ายตานาหัวดีเห็นว่าแถวนี้คงหาปลาไม่ได้ ลงทุนซื้อเรือไฟเบอร์ติดเครื่องเบอร์เลอร์แล่นไปอ่าวไทย ตกเบ็ดได้ปลาตัวใหญ่ จับได้ปลาวาฬตัวใหญ่ กลับบ้านสบายใจไม่อดตายแล้วเรา
อ้าวหาปลามาได้กี่ตัวแล้ววันนี้
วันนี้ข้าโชคไม่ค่อยดีไปที่ไหนไม่มีปลามาให้จับ เจอแต่จระเข้มาไล่งับหนีก็กลับเจองูมาไล่เอา
วันนี้ข้าจับได้ปลาตัวใหญ่
เห็นแล้ว
มาแบ่งกันก็ได้ไอ้เพื่อนเกลอ
จริงเหรอ
ข้าวหัว เอ็งเอาหางมาแบ่งกลางให้เสมอ
เดี๋ยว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 ก่อนเว้ยเพื่อนเอ้ยข้าเอาหัวจะได้ไหมส่วนเอ็งเอาหางไปเห็นใจคนโชคร้ายบ้างเถอะนะ
ไม่ได้ก็ข้าเป็นคนหามาข้าก็ต้องได้หัวสิ
อย่างงกไปหน่อยเลยนะเอาหัวน่ะมาให้ข้าเถอะนะ
พูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้ชกกัน
ชกกันเลยเหรอเพื่อน
แน่นอน
กี่หัวกัน ไอ้นาไอ้นาชกเลยเหรอวะ อุ้ยอุ้ยไอ้นาวันนี้แหละ
จริงเหรอเนี่ย
เอาวะหนึ่งสองสาม
มีอะไรทำไมต้องทะเลาะกัน
นี่
เข้าใจละ
ยายยายเป็นใครเนี่ยมาได้ยังไงฮะ
ข้าเนี่ยชื่อยายอยู่
มั่วแล้วเขามีแต่ตาอยู่ยายอยู่มีที่ไหนกัน
ใช่
ก็ตาไม่อยู่อยู่แต่ยายอยู่แค่ยายคนเดียวก็เอาอยู่แล้ว
ยายเอาอยู่
แล้วพวกเอ็งสองคนน่ะ ชื่ออะไร
ข้าเนี่ยชื่อตาอิน ชื่อจริงของข้าก็คือ อินเดียหน้าโจร ทำไม
ส่วนข้านะนะ ชื่อตานาชื่อจริงของข้าก็คือ นาเดช
โอ้โห
หล่อปะล่ะ
ตาอินกับตานาทะเลาะกันจะเอาหัวปลา
ใช่
เออเนี่ยข้าเนี่ยเรียนจบกฎหมายมาเดี๋ยวข้าเนี่ยจะเป็นคนตัดสินให้เจ้าเอง
อุ้ยจริงเหรอ
หรือว่าจะประมูลแบบ สามจี เอาปะ
โอ้ย
เอาไหม
ไม่เอาอะ
ข้าเอามีดมาพอดีเดี๋ยวข้าจะหั่นให้เลย แต่พวกเองต้องสัญญากับข้ามาก่อนว่าจะทำตามคำตัดสินของข้าทุกอย่างยังไม่มีเงื่อนไข โอเค
เฮ้ย
โอ
เค
ยายอยู่ผู้ยุติธรรมจะขอตัดสินว่าความเรื่องปลา ทะเลาะกันอะไรหนักหนาก็แค่เรื่องปลา แทบจะฆ่ากันตายเรื่องนี้มันเป็นเรื่องขี้พงแค่เอามีดหั่นลงช่างแสนง่ายได้ ตานาก็เอาหัวไป ตาอินก็เอาหางไป ส่วนผู้ปลานั้นใส ยายจะเอาไปเอง เอามาหั่นเลยหั่นเลย
ช่วยกันนะหั่นให้ดีนะเอายุติธรรมนะ
หัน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 
หนึ่ง
เออ
โอ้โหเอามีดไปไกลๆใช่ไหมเนี่ย
สอง
เฮ้ย
หนึ่ง
ดีๆนะยาย
สอง
เฮ้ย
บัดนี้เชิญ
ไม่น่าเลย